สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมเราสองคนมาที่เซ็นทรัลพิโลกนะครับ
ใช่ค่ะทุกคน
เพราะว่า
ทำอะไรวันนี้
เราจะมาถ่ายแบบให้กับเซ็นทรัลยังไงครับทุกคน โอ
โค้ตรเฟี้ยว
แต่ดูนะครับทุกคนว่านายแบบผมกับน้องโฟกัสเนี่ยจะออกมาหน้าตาดูดีขนาดไหนน่าจะลงเพจหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อไม่ได้ขึ้นไป อ๋อลงเพ
แต่ว่าจะพามาดูเบื้องหลังนะครับผมว่าเบื้องหลังเนี่ยเราจะเท่ขนาดไหนนะครับ
จ ใช่วันนี้พวกเราก็แต่งตัวมานะคะเป็น <laughs>
ดิฟเช็คดิฟเช็ค
พี่เช็คไง
เช็คเช็ค
อ่ะค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า
ครับผม ไปโฟกัสทุกคน
ไป
กระทำพลาด
ห้าห้าจุด ก็คือจะมีตรงหมอนน้ำพุที่เป็นสนุปปี้ข้างหน้า มีตรงน้องหมี มีตรงประตูที่เป็น decoration แล้วก็เดี๋ยวจะมีตรงโซนชั้นสองชั้นสามที่แบบถ่ายติด hanging ข้างบนตรงนู้นนะคะ
อ๋อ
วันนี้ก็คือจะเป็นแฟชั่นเซ็ตที่เราจะลงเหมือนแบบช่วง summer
ครับ
ได้ค่ะ ก็คือเป็นจุด decoration ในศูนย์การค้าตามธีม summer ของเรา เดี๋ยวให้น้องใส่สร้อยก่อนก็ได้
อ่ะครับใส่เพิ่ม
ได้นะคะ
อ่ะ
ไปตอนนี้ได้สร้อยมาแล้วนะคะทุกคน
อันนี้เขามาตกแต่งเพิ่มผมอยากใส่สร้อยเยอะๆนะทุกคนจะได้แบบดูแบบ
อีกไหมเออได้
เท่ๆดี โอ้ความจริงนี่เป็นสร้อยประจำผมแต่ว่า ใส่เพิ่มก็เยอะๆก็น่าจะ สนุกดีครับทุกคนไปมันจะมีถ่ายห้าจุดเดี๋ยวเราไปจนภัยกันนะครับว่าตรงไหนเป็นจุดไฮไลท์ของเซ็นทรัลบ้างนะครับทุกคนชม
ไม่ได้รัดเลยไง สอง เขาบอกว่านี้มีห้าจุดนะใช่ไหม
โอเคแต่ทุกคนบอกบอกไว้ก่อนนะว่าเราจะมีเดินแบบอีกนะครับ เดินแบบวันที่สิบ เดือนหน้า
ตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นจัง
เอาโพสท่าตัวเองเลยก็ได้อ่ะที่ตัวเองถนัดเลย รู้สึกมั่นใจ
ครับผม
จะได้แบบเข้ามัน feel แบบว่าจะได้ได้
เจหนึ่งสอง ครับหนึ่งสอง
จองไม่ไหวมั้ง
เจหนึ่งสอง โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็ยังเกรงกันอยู่นิดนึงนะครับทุกคนครับ แต่ว่าเราเริ่มละเริ่มจะ
สนุกไหมเริ่มสนุกนะ
เริ่มสนุกเริ่มกล้าเล่นแล้วนะครับ ตอนนี้พี่เขาก็บอกชิวๆนะเราก็ชิวๆเหมือนกันนะครับ ตอนนี้โฟกัสกำลังเป็นนางแบบนะครับทุกคนครับแล้วตอนนี้ทุกคนกำลังสายตาทุกอย่างจับจ้องมาที่เรานะครับ แต่ว่า เกร็งหน่อยไม่เป็นไรครับผมแต่ว่าตอนนี้โฟกัสเราได้เป็นนางแบบแล้วครับผมความฝันโฟกัสอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็คือ
คืออะไรครับ
การขายอ่าลูกชิ้นนะครับ ผมหน้าบ้านนะครับผมเป็นความฝันเล็กๆที่เราอยากทำแล้วเราจะเก็บ
อ๋อ แล้วเกี่ยวอะไรกับไทยไหมตอนนี้
อ้าวไม่เกี่ยวหรอ ครับผมไว้ตาเลย
<laughs> เป็นไง
สนุกมากค่ะทุกคน
สนุกนะ
ใช่
เต็มที่เลยนะคิดอะไรออกก็ใส่มานะ
คิดไม่ออกเลย
คิดไม่ออกเหรอ
คนครับตอนนี้นะครับเราเหมือนดาราเลยครับทุกคนครับ ตื่นเต้นมีแต่คนมองนะครับทุกคนครับ ตอนนี้โฟกัสเรานะครับเรียกว่าดาราท่านหนึ่ง
อ่า เห็นเลย
นะ นี่คือเขาจะพาเรามาดูจุดถ่ายรูปต่างๆของเซ็นทรัลนะทุกคนซึ่งมันสวยแล้วก็อลังการไง
อืม
ใครที่ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาเซ็นทรัลกัน มาเที่ยวเล่นกันอาจจะเจอผมก็ได้ครับทุกคน
วีก็มาเดินพี่วีก็มาเดินบ่อยใช่ไหม
ใช่ครับผมก็มาเดินบ่อยนะครับทุกคน
อืม
โอ้ในโฟกัสยังเก๊กได้เลยนะครับทุกคน นี่กัดเก๊กไปแล้วสามร้อยเจ็ดสิบห้าท่านะครับก็ไปเรียนถ่ายแบบที่จีนมาเขาจะเก๊กแบบหนึ่งวิต่อภาพเลย
อืม
อ๋อถือ
น้องผู้ชายจะอยู่ตรงประมาณเนี้ยก็เห็นไหม
เป็นไงคะ
สนุกมากค่ะ
เหรอสนุกไหม โอเค
ลองเลยตามกล้องนะ <laughs>
เริ่มเริ่มสนุกแล้วเหมือนกันนะ
อ่า
พี่บีมันต้องปล่อยของแล้ว อ่าปล่อยของแล้วพี่บีมะ เราปล่อยของยังเริ่มเอายัง
ยังเลยคิดไม่ออกค่ะทุกคน
พี่ขอท่าเดียวกับนกพี่ได้ไหมทำเหมือนทำแล้วก็เหมือนจะวิ่งไป
เหรอ <laughs>
เหมือนทำแบบ
โอ้ สนุกมากค่ะทุกคน
ฮะ
สนุกครับแต่ว่ายังคิดท่าไม่ออกเท่าไหร่ยังต้องไปฝึกเพิ่มนะครับทุกคน
ใช่ ใช่เลย
โอเค
ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราจะถ่ายไหนต่อทุกคนตามมาเลยโอ้โหอย่างมัน
เหลือยังมันเลยนะ
อย่างมันไม่มีน้ำเลย นี่นะคะพี่เขาซื้อน้ำมาให้เรานะคะ
ผักกรอบครับ
กินกินเป็นเพื่อนหน่อย
อ่าเหรอ
อืม
เนี่ย
อืม
เห็นชื่นใจพี่เขาซื้อน้ำมาให้ทุกคน
พี่พี่มีท่าแปลกๆเยอะเอาปล่อยออกมา
สดชื่น
จริงครับ
เอาเลยท่าแปลกมา
ดูกันนะว่ามันจะแปลกได้แค่ไหนครับแปลกแต่ต้องเหมาะสมมันนี่ยากทุกคน
ไปอ่ะ เออ
<laughs>
โอ้โห ลืมว่า
น่ารักค่ะน่ารักค่ะได้เลยเรื่อยๆ
นะครับ
และนี่คือการ
ผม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 
ถ่ายแบบว่า
เริ่มละเริ่มละ
ที่ดีครับตอนนี้น้องเราก็กำลัง
เริ่มร้อนละ
ขอดอกดอกไม้ขอดอก
รับบทเป็นต้นไม้เอ้ยเป็นดอกไม้เพราะว่าดอกไม้เขาต้องรับแสง
<laughs>
ได้
จากดอกไม้นะครับทุกคนแต่สิ่งที่ควรมีก็คือยาดมนะครับ
อ๋อ อ๋อมียาดมด้วย
ยาดมโฟกัสแอนด์ฟิล์มวางขายนะครับที่ตะกร้าเหลืองตรง YouTube นะครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับทุกคน
ได้เลยค่ะขอน้องโอ้ย
อืม
เดินนะครับดูครับกางเกงผมนะครับทุกคน
แดดอากาศดี
นั่นคือกางเกงผม
เออ
ผมเสียใจเหมือนอันนี้กางเกงผมเหมือนกัน
แล้วเนี่ย โอ้ยมีมีลายเสือ
ครับโอเคเอาต่อไปตาผมว่ะ
ฟิล์มเนี่ยพี่ขอเป็นท่าแบบ
เป็นไงครับ
กาได้ไหมคะ
เป็นไงครับ
เอาได้
ดีมากค่ะทุกคน
ขนาดนี้สามสิบห้าองศา
อ๋อ
เป็น อากาศร้อนที่สนุก
เหรอสนุกเนาะ
สนุกอ่ะ
อืม
กระโดดไหม กระโดดไหม
ว้าวว้าว
เนี่ยครับ
อ่ามันออกจากหัวเรา
ไปอีกค่ะนี่ค่ะความนะลูก ว้าวมันต้องอย่างนี้ไหมว้าว
ว้าวเหรอ งั้นทำ ที่เขาแบบ มือแบบมัน มือเราว้าว
น้องก็ต้องยืนฝั่งนี้สิเพราะว่า เออใช่ไหม บิดหน้านิดนึงได้ไหมอ่า
ยกจริงนะ ไป ขออีกทีได้ไหม พี่ไม่รู้ไป โอเค
ครับครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคร
เป็นัไงบ้างครับวันนี้ช่างภาพเป็นไงบ้างครับ
บ โอ้อากาศอากาศอย่างเดียวเลยครับวันนี้
อ๋อ
Energy น้องเยอะมากครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเค
ก็คือพี่จะมี blocking บ่ายสองคือหนูก็แต่งหน้ามาเลยก็ได้ พี่จะมี blocking แบบบอกบอกคือเข้า
เป็นไงครับ
สนุกดีครับ
แค่ชุด summer
เหมือนดาราตอนนี้
แม่จะเป็นลายดอก
อืม
เก๊กกัน เก๊กได้วันเดียว
เป็นไง
อันนี้ก็เดี๋ยวมีงานต่ออย่างที่บอกเดี๋ยวมีวันที่สิบเราจะมาเดินแบบทุกคนที่เซ็นทรัล
อ๋อเดี๋ยวเราติดรอติดตามใช่ไหม
เออ
อ่า
เดินสี่โมงเย็น
ได้ได้
วันนี้ใครชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์ subscribe แล้วก็แปรงฟันก่อนนอน
อ่า yeah.
สวัสดีครับ
<laughs> เอางั้นนะโอเค
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน